สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูใบไม้มีคุณค่ามีประโยชน์อย่าทิ้งนะคะ นะอันนี้เป็นใบไม้ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นใบไม้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใบไม้เราใช้ทำอะไรบ้างนะคะ เป็นใบไม้ที่ร่วงหล่นนะคะ เราไม่ต้องเผานะคะ เพราะว่าใบไม้มีประโยชน์และก็มีคุณค่ามากๆเลย อันนี้เป็นหลุมปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆนะคะ หลุมปุ๋ยหมักวันนี้เราจะมาชม การทำปุ๋ยหมักพอเพียงนะคะ พอเพียงยังไงคะ โดยอันดับแรกก็คือใช้ใบไม้ นะคะ อันนี้เราใช้นี้ประมาณสัก นะอันนี้ตารางเมตรเมตรละ30 บาทนะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอาใบไม้ร่วงแทนที่เราจะเผานะคะ เราก็มาใส่ นะเพื่อนๆเอามาใส่ไว้นะคะ ใส่ไว้แล้วก็ ใส่ใบไม้แล้วก็สลับกับขี้วัวนะคะ เพื่อนๆเป็นชั้นๆไปนะคะ ใบไม้กับขี้วัวนะใบไม้กับขี้วัวเป็นชั้นๆไปแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็คอยรดน้ำทุกวันนะเพื่อนๆนะคะ คอยรดน้ำทุกวันเลยใบไม้กับขี้วัวแค่นี้นะ อันนี้เป็นหลุมปุ๋ยหมักนะทิ้งไว้ให้ย่อยสลายนะคะ ทิ้งไว้ให้ย่อยสลายแต่บางคนก็อาจจะใช้สาร EM กับกากน้ำตาลนะคะ เทลงไปก็ได้นะคะ ใช้บัวรดลงไป นะก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ ขี้วัวนะคะ ขี้วัวกับใบไม้นะคะ เราเทไปเป็นชั้นๆเลยนะเพื่อนๆนะอันนี้ จะมีชั้นขี้วัวแล้วก็ใบไม้นะคะ เราทิ้งไว้ คอยรดน้ำทุกวันนะคะ ประมาณ ทิ้งไว้สัก2 เดือนนะเพื่อนๆให้ยุ่ย นะใบไม้ช่วงแล้งเยอะมากเลยนะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ ใบไม้มีคุณค่า เราทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ อันนี้เก็บได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงเดือนเลย เราก็ได้แบบนี้นะ ปุ๋ยหมักพอเพียงนะคะ เพื่อนๆหลุมปุ๋ยหมักพอเพียง เราเอามาใช้ปลูกอะไรก็ได้นะคะมาใส่ พืชผักเอามาใส่อะไรใส่ต้นไม้ได้ทั้งนั้นเลย อย่าทิ้งนะคะ ใบไม้อย่าทิ้ง ไม่เป็นประโยชน์ได้ ทุกอย่างมีประโยชน์จริงๆ อย่าทิ้งนะคะ มาทำปุ๋ยหมักพอเพียงกันโดยใช้ใบไม้ แทนที่เราจะเผาแล้วก็นำมาไว้แบบนี้นะเพื่อนๆ ใบไม้ทุกอย่างเลย ใบไม้ทุกอย่างนะคะ ลงทุนต่ำมากเลย นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีขี้วัวก็ซื้อขี้วัวนะคะ กระสอบละ20 บาทขี้วัวนะคะ ใส่ขี้วัวเป็นชั้นๆไปเลย นะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นะเพื่อนๆมาชมปุ๋ยหมักพอเพียง ตามรอยพ่อตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แทนที่เราจะเผาเราก็ไม่เผานะคะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์